ของขวัญวันปีใหม่ในแต่ละบ้านบางคนบอกว่าอุ้ยเหนื่อยมาทั้งปีขอตอบแทนเรื่องราวดีๆเข้าสู่ชีวิตหน่อย
อ่า
อย่างบ้านนี้บอกเลยว่าเป็นของขวัญที่มีชีวิตดุกดิกได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังไง
เอะอะขอทำให้ภรรยามีความสุขคุณเห็นไหมล่ะเห็นโบแดง
เดี๋ยว
แสล
แสลงในใจ
งในใจ
แสลงจริงอ่ะ
เห็นยามไหนใจหายยามนั้น
เห็นยามไหนใจหา ยยามนั้น
แต่ละเพลง
ทำไมหางเสียงมันแบบโอ้โห
เห็นหน้ามาแบบนี้ใจไม่หายหรอกคุณผู้ชมน่ารักจะตายเนี่ยคือเป็นคลิปที่พี่มดภรรยาของพี่หม่ำแกโพสต์เอาไว้เมื่อเช้านี้เลยเป็นไงตื่นเช้ามาปุ๊บเอาโบแดงแปะหน้าผากสามี
หืม
สร้างรอยยิ้มให้ตัวเองไม่พอสร้างเผื่อเราแฟนคลับด้วยนะคะไม่ใช่ว่าติดเล่นๆนะ
<chuckles>
อ่า
พี่มดแกบอกงี้ ตั้งใจติดเสมือนว่าพี่หม่ำเนี่ยเป็นของขวัญของชีวิตเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตตื่นมาปุ๊บแล้วเจออุ๊ยของขวัญชิ้นนี้ดีที่สุดเลยแล้วก็อยากจะให้สามีเนี่ยอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังคำอวยพรตามสไตล์พี่หม่ำกันหน่อยจ้า
ว้าว อืม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับใหม่ที่ผ่านมาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
อันนี้
ก็สุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆ
แน่
มาแนวซีเรียส
โอ้ย
สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะจ๊ะแต่พออวยพรเสร็จพี่หม่ำแกยังระบายความอัดอั้นตันใจแหมจะว่ายังไงอะดูอีกสักคลิปค่ะ
ค่ะ
จริงแล้วก็ไม่ได้อยากถ่ายอะไรหรอกเมียมันนำมาติดปั๊บมันก็ถ่าย เราไม่พูดก็ไม่ได้เราไม่เล่น
นี่
เราไม่เล่นก็ไม่ได้มันก็โกรธเอาตามใจเจ้าน่ะ
เออเบิ้งกับเบิ้งมาเบิ้งกับมาเบิ้ง
แมนจะมีความสุขก็มีความสุขแค่นั้นแหละแต่บางทีอ่ะมึงไม่รู้หรอกว่ากูมีความสุขหรือเปล่า คืออยากจะถ่ายเนี่ย ทุกคนมองเห็นว่าเหมือนกูคนสติไม่เต็ม เหมือนคน ตึงติงตองตอง
ติ๊งต้อง
ใช่แต่มันก็อมยิ้มมันก็ชอบ
เต็มไหมล่ะเต็มไหม
มันก็เต็มทุกคนนั่นแหละ
ทานโทษนะคะด้วยความเคารพพูดแบบพี่หม่ำเลย
โอ้โห เออ
มึงมีความสุข
อืม
กูละมีบอ
เออ
กูมีไหมเนี่ยดูหน้ากูด้วยพี่หม่ำบอกนะคะ
เออ
นะคะแต่ก็นั่นแหละสร้างสีสันคุณผู้ชมขาในวันปีใหม่แบบนี้อย่าน้อยใจไปเลยถ้าไม่อัดคลิปมาเนี่ยแฟนๆก็ไม่ได้ติดตามความน่ารักของพี่หม่ำกับพี่มดไงพี่มดทำถูกแล้วกดไลค์
ค่ะ
โอ้
นี่ไง
วันนี้โบแดงนะพรุ่งนี้ไม่รู้เป็นผ้าสามสีหรือเปล่า
ดูแล้วก็ยิ้ม
โอ้
โอ้ย
นะคะ
สงสารพี่หม่ำจังเลยนะ
อย่าให้ผ้าสามสีเลยสงสัยต้องพกแป้งไปด้วย
เออ
เห็นเงาเงาอยู่นะคุณผู้ชม น่ารักค่ะคู่นี้น่ารัก
เมานะ